สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆค่ะ วันนี้เช้าวันพฤหัสที่ เจ็ด เดือนเก้า สองห้าหกหก มาทันขบวน สองแปดหนึ่ง พอดีค่ะ กำลังจะออกจากสถานีกรุงเทพ วันนี้ได้ปู่ จี อี เค สวยมากค่ะ มาดูว่าปู่หมายเลขอะไร ครั้งแรกที่ได้ถ่าย สองแปดหนึ่ง จากจุดสตาร์ท ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์หนึ่งหก ทำขบวน สองแปดหนึ่ง ว้าวมาก กรุงเทพกบินทร์บุรีค่ะ สำหรับขบวน สองแปดหนึ่ง ก็จะไปสวนกับ สามห้าหก สามเจ็ดสอง ตรงเวิ้ง ถ้าวันนี้สองขบวนนั้นไม่เสียเวลาตอนนี้ที่หน้าโรงซ่อมรถจักร มีหัวรถจักรจอดอยู่เยอะเลยค่ะ สองแปดหนึ่ง กำลังเลื้อยออกไปหนา สี่สองศูนย์แปด ตอนนี้กำลังลาก รถดีเซลรางค่ะ อยู่ในโรงซ่อมรถจักรสำหรับคันที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นอันสตอมหมายเลข สี่สองศูนย์แปด อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ปกติดั้งเดิมของเขาค่ะ สองพันสี่ร้อย แรงม้า ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างที่เคยพูด น่าจะเยอะที่สุดในบรรดาหัวรถจักรไฟฟ้าในบ้านเราที่มีอยู่ตอนนี้ นี้ทั้ง สามห้าหก และ สามเจ็ดสอง กำลังเข้ามาในย่านค่ะ ลากกันไปแล้วก็ลากกันมา สี่ศูนย์ศูนย์เก้า อัลสตอม กับขบวนธรรมดาที่ สามเจ็ดสอง จากปราจีนบุรีค่ะ มาดูว่าวันนี้จะเข้าชานชาลาที่ห้าหรือชานที่หก ถ้ามองจากตรงนี้นะเข้าชานห้าค่ะ แต่หัวอยู่ชานหกแล้วค่ะ พนักงานทำความสะอาดก็จะเข้าไปสแตนบายรอ เมื่อวานล่าช้าไปเกือบครึ่งชั่วโมง คงจะอัดแน่นเลย เพราะว่าขบวน สามแปดสาม ที่โรสไป ไม่มีคนเลย เป็นครั้งแรกที่ได้นั่ง และทุกคนได้นั่งตั้งแต่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงจนถึงหัวหมาก เมื่อกี้ไปพ่วงกันออกมาจากโรงซ่อมค่ะ ตอนนี้กำลังลากไปที่หน้าโรงซ่อมรถจักร นะ สี่สองศูนย์แปด สำหรับเครื่องยนต์นี้เป็นแบบ Pure Stick ค่ะ วันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆมาชมทั้งขบวนโดยสารและขบวนสับเปลี่ยนลากจูง ในสถานีกรุงเทพ สามห้าหกออกมาแล้วค่ะ ไปส่งผู้โดยสารแป๊บเดียว วันนี้เข้าชานชาลาที่สิบเอ็ด ถ้าเป็นวันจันทร์ก็จะมาจากสุพรรณบุรี หน้าโรงซ่อมรถจักรวันนี้ก็วุ่นแต่เช้าเลย สำหรับรถไฟ หัวรถจักรไฟฟ้าในบ้านเรามีเยอะแยะมากมายค่ะ บางทีเราก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้าพี่ๆเพื่อนเพื่อนท่านใดที่มีความรู้ก็ คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยค่ะ อยากให้โรสไปถ่ายคันไหน ถ้ามีโอกาสก็จะรีบไปถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน ตอนนี้ริ้วของ สามเจ็ดสอง ยังจอดในชานชาลาที่หก ยังไม่มีคุณทวด ยังไม่มีปู่เข้าไปลากริ้วออกมา ก็คงทำความสะอาดค่ะ สำหรับขบวน สามห้าหก ก็คงจะเช่นกัน จี เอ คันนี้ หมายเลข สี่ห้าห้าสอง ค่ะ ที่จอดอยู่หน้าโรงซ่อมรถจักร ไปถอดขบวนนั้น ทำขบวนนี้สำหรับ สี่สองศูนย์แปด เช้าวันพฤหัส เห็นสปรินเตอร์พ่วงท้ายมาด้วย สัปดาห์นี้รู้สึกว่าจะมีการลากจูงแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาถ่าย ให้ได้ชมกัน เพราะว่าต้องรีบเข้าไปทำงาน เช้านี้ก็คงต้องเข้าไปทำงานก่อนค่ะ เดี๋ยวออกมาอีกทีตอนเที่ยง รถไฟมาเร็วมากค่ะ เมื่อกี้ จี เอ สี่ห้าสามสอง เป็นขบวนที่ไปแก่งคอยค่ะ จอดอยู่ตรงนั้น มีผู้คนกำลังขึ้นกำลังลงใหญ่เลย วันนี้เย็นๆที่สถานีกลางบางซื่อค่ะ ด้านบนจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีแดง กำลังวิ่งเข้าสู่สถานี ตอนเย็นๆ การจราจรหนาแน่นเลยค่ะวันนี้ สายสีแดงเข้าไปแล้วค่ะ ที่สถานีบางซื่อค่ะ การจราจรติดขัดมากค่ะ นานมากไม่ได้มา สถานีบางซื่อเวลานี้ รถไฟออกไปแล้วค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงประกาศว่าไปแก่งคอย ตอนนี้ที่สถานีบางซื่อราวห้าโมงครึ่งค่ะ สายสีแดงก็วิ่งเข้าวิ่งออกสถานีตลอด ผู้คนเริ่มหลั่งไหลในการเดินทาง ขนส่งสาธารณะเป็นสิ่งที่สะดวกที่สุดในเวลาเร่งด่วน
ของมาให้นะฮะแล้วก็ มีศุลกากรโทรมา
ใจ
แล้วก็ให้โอนเงินนะครับ ประมาณนี้เอ้ยพอดมันคุ้นๆนะ <laughs> เดี๋ยวเคารพธงชาติก่อนครับ
ตอนนี้ที่สถานีกลางบางซื่อหกโมงตรงค่ะ วันนี้โรสมีเพื่อนมาจากประเทศอังกฤษค่ะ
จะเก็บเป็นอย่างดีเลยหนังสือนี้ นี่ ก็มี เอาหนังสือมาฝากนะครับ
ก็จะสัมภาษณ์แก แกก็ยินดีที่จะให้เราสัมภาษณ์ เดี๋ยวมาฟังเสียงอาจารย์มีนาสัมภาษณ์รอบกัน
หนังสืออ่านว่าอะไรเนี่ย
ค่ะ
Era of Rail Blue
สำหรับท่านนี้ก็คือริชาร์ดเป็นคนเอเชียเรานะคะ
Jameson
บทสัมภาษณ์
Hi, I'm Rob Tiller from London, U K. I'm here visiting Bangkok uh, with my friends, and I'm really pleased to see uh, Mister Mina take that,
โอเค
Rose, and Mister Bird.
เขา ก็
I look at the channel in the U K very much. It's a great channel and really good films from everyone here, and I'm really impressed, and I'm really pleased to see everyone.
เขารู้สึก ดีมาก แล้วก็เขาชอบ
Thank you very much.
Thank you Rob Thank you very much
Thank you Thank you สวัสดีด้วยนะครับ ซึ่ง
Rob
ก็ดีใจมากนะไอ้ที่พูดมาเมื่อกี้คือฟังไม่รู้เรื่องนะซื้อเรามานะครับ ขอบคุณมากแค่นี้
รอบก็จะมีแผนเที่ยวในประเทศไทยค่ะ
จะพูดอะไรอีกคำเดียวนะครับ
ตอนนี้ขบวนธรรมดาที่เข้ามาจะเป็น สามหนึ่งสาม ค่ะ กรุงเทพบ้านภาชี วันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆ มาอยู่ที่ต่างออกไปค่ะ ปกติรถจะถ่ายขบวนนี้ที่สถานีกรุงเทพใช่ไหมคะ วันนี้มาถ่ายที่สถานีบางซื่อให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน ให้สัญญาณปล่อยรถแล้วค่ะ รถมองไม่เห็นว่า ตอนนี้นะหมายเลขอะไร ขอเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนึงค่ะ สี่สี่ศูนย์หนึ่ง อันสตอม เป็นเครื่องยนต์เพียวสติ๊กค่ะ ตู้ควีนแลนด์ทั้งขบวนเลยค่ะ สถานที่ที่ต่างออกไป แต่เป็นขบวนธรรมดา สามหนึ่งสาม เช่นเคยค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน วันนี้พาเพื่อนต่างชาติมานั่งทานผัดไทยค่ะ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นที่จะไปสายใต้ค่ะ เป็นรถไฟทางไกลสายใต้ โดยก็แนะนำเพื่อนไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับอันนี้ก็คือแผนผังหรือว่าโมเดลสถานีกลางอภิวัตรค่ะ รถมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยถ่ายสักที เป็นโครงสร้างของรถไฟชานเมืองค่ะ ตอนแรกว่าจะรอถ่ายขบวนสินค้าค่ะ เจ็ดสองหก แต่เมื่อกี้น้องชายถามเจ้าหน้าที่ว่า ขบวนนี้จะออกกี่โมง เจ้าหน้าที่ตอบมาว่าตีสองค่ะ แต่รถจะถ่ายขบวน สองหกสอง แล้วก็จะเป็น last night สำหรับรถในคืนนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณขบวนธรรมดาที่ สองหกสอง ออกจากสถานีบางซื่อค่ะ รถก็จะปิดท้ายด้วยขบวนนี้เช่นกัน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆสำหรับการติดตาม ไว้มาเป็นกำลังใจให้รถต่อๆไปด้วยนะคะ ตอนแรกว่าจะไปค่ะ
ไฟเขียวแล้ว
พอดี สองหนึ่งศูนย์ เข้ามา ในค่ำคืนนี้รถก็จะรัสวันที่ สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ
ออกแล้วนะครับขบวนธรรมดา สองหนึ่งศูนย์จากบ้านตาคลี
สำหรับขบวนนี้จะเข้าหัวลำโพง
เทศหัวลำโพงนะครับออก
มาจากบ้านตาคลีค่ะ
ดีแล้วนะครับ จอดรับส่งผู้โดยสาร จากศูนย์รถไฟทางราง สถานีปลายทางนะครับ ขบวนรถเที่ยวสุดท้ายขาเข้า
เป็นขบวนสุดท้ายเที่ยวขาเข้าของวันนี้ค่ะ
ออกแล้วนะครับ ขาออกก็หมดแล้ว
สำหรับขบวน สองหนึ่งศูนย์ สำหรับเราก็คงต้องไปเช่นกันค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คืนนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ